แต่ต้นปีแล้ว
อืม
ใช่
คนมองว่าเป็นการวิวาห์ฟ้าแลบหรือเปล่า
ก็ว่าฟ้าแลบก็ได้นะแต่ก็ไม่เชิงฟ้าแลบมากหรอกเพราะว่าเราได้คุยได้เคลียร์อะไรกับทางบ้านผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมสำหรับคนนี้คุยกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
จริงๆอ่ะเรารู้จักกันมาเมื่อตั้งแต่สมัยเรียนก็คือตอนมหนึ่งนะคะ ก็คือว่าคุยกันแบบเพื่อนแบบพี่มากกว่า
อืม อืมอืม
ไม่ใช่แบบว่าปุบปับโอ้ยมหนึ่งฉันเป็นแฟนแล้วฉันมีแฟนแล้วนะแต่คือเราไม่ใช่แบบนั้น
เออ
คือเริ่มแรกคือคบกันมา
เออ
คือเพิ่งมาคบแบบจริงจังแบบเปลี่ยนสถานะคนนี้นี่คือแฟนฉันก็คือประมาณเมื่อไม่กี่ปีนี้ก็คือประมาณสองสามปีที่ผ่านมา
อืมอืม
อืม
ทำไมถึงแบบว่าเร็ว
ไม่ถึงแต่งงานกันแล้วคะ
ก็คือทางบ้านเขาเป็นคนจีนเนาะเขาก็
อืม
อยากแบบว่าให้รีบแต่งเข้าตามตอกออกทางประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้อายุห่างกันปะคะน้องมาย
คนมองว่าเหมือน
อายุห่างกันค่ะเขาเป็นรุ่นพี่ประมาณเอ่อสองสามปีค่ะ
เออ
คนมองว่าทำไมเราแต่งงานอายุน้อยเรา
อืม
ก็ถ้าบางคนที่เขารู้จักหนูรู้จักแฟนหนูเขาก็จะรู้ว่าเออเนี่ยคบกันมานานแล้วนะอะไรเงี้ย
อืมอืมน้องไม่เหมือนอืมเหมือนมีข่าว
คือรู้จักกันมาก่อน
อย่าง
มาประมาณว่าเราท้องอะไรอย่างเงี้ย
เออเรื่องนี้หนูก็ไม่อยากพูดเนาะขนาดหนูไม่พูดยังโดนโจมตีหนักเลย
เออเออเออ
ยิ่งถ้าหนูพูดอะไรไปแบบเยอะมากกว่านี้เขาก็จะยิ่งแบบโดนหนักมาก
อืมคือแสดงว่าเราก็เคยเห็นข่าวนี้มาก่อน
เคยเห็นค่ะบางคนก็คิดว่าท้องหรือเปล่าบางคนก็
อืม
แบบในในสื่อลามกเนาะเขาก็แบบว่ามีแครอทเป็นของตัวเองแล้วอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่
เราเครียดไหมคะมายกระแสออกมาแบบนี้
ก็ตอนแรกก็เครียดนะแอบไปร้องไห้เหมือนกันแอบแบบเออมีร้องไห้แฟนบอกว่าเออไม่ต้องไปเครียดหรอกมันอยู่ที่ความพร้อมของเรา มันอยู่ที่คนสองคนนะ ถ้าเราไปแคร์คนทั้งประเทศคนทั้งโลกเนี่ยเราแย่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
งั้นถามจริงๆนะวันนี้เรามีน้องอะไรหรือยัง
อืม
ตอนนี้ยังค่ะ ถ้ามันก็คืออยู่ในระยะเวลาเนาะถ้าที่บ้านแฟนอยากให้มีก็คือมีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพร้อมมีเลยแต่หลังแต่ง
ก็ประมาณนั้นค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเรียนล่ะคะมายตอนนี้เรา
ก็เรื่องเรียนคือตอนนี้ drop ไว้ก่อนค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งการเรียนนะคะ คือว่ารอเรียนกับพี่สาว
เหมือนเรา drop ไปช่วยธุรกิจแฟนด้วยหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ ช่วยอ่าใช่ค่ะ ช่วยธุรกิจแฟนด้วยเพราะว่าตอนนี้แฟนก็กำลังปรับปรุงร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปช่วยกันนิดนึง
ตอนนี้เรียนที่ไหนยังไงคะ
อ่าตอนแรกเรียนอยู่ราชมงคลค่ะ แต่ว่าตอนนี้ drop ไปก่อน
อืม
เพราะว่าเรียนก็หนักเหมือนกันเนอะทำงานด้วยเรียนบริหารนะ
อืม อืม
เขียนโปรแกรมล้วนๆเลย
ปีไหนอะคะ
อืม
ปีสามค่ะ
อืมดรอปไปนานหรือยังอะ
เพิ่งเพิ่ง drop ได้ไม่นานเองค่ะพี่ไม่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
แล้วคิดว่าจะเรียนต่อตอนไหนอีกทีนึงอะ
ก็อาจจะหลังแต่งคือธุรกิจอะไรแบบลงตัวแล้วก็จะเริ่มเรียนต่อเลย
ทำไมเราไม่รอให้ตัวเองแบบเรียนจบก่อนหมดพันธะเรื่องการเรียนแล้วถึงจะแบบแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือหนูเป็นคนทำงานเนาะเราอยากหาเงินมากกว่า
อืม
แสดงว่าที่บ้านไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าเรียนจบหรือเรียนไม่จบ
คือก็ถามว่าซีเรียสไหมก็ซีเรียสเหมือนกันค่ะ แต่คือว่าเขาไม่ได้แบบ fix จนกระทั่งแบบต้องเรียนให้จบนะ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น ต้องเรียนสาขานี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะคะ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ยังไงบ้างกับเราการแต่งงานอายุยี่สิบเอ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็กระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็อย่างที่หนูบอกก็คือส่วนมากจะบางคนเห็นด้วยมากกว่า ส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็คือจะมีเรื่องเรียนเนี่ยแหละค่ะที่พี่บอกก็คือและอีกคนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีแบบ
อืม
ในทางลามก เห็นไหมล่ะแบบกล้วยอร่อยกว่าแครอทนะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไปในแนวทะลึ่งทะลึ่งมากกว่า
แล้วทางพ่อแม่เราบ้างไงบ้างคะที่แต่งงานไว้แล้วก็เลือกที่ drop เรียนแบบนี้
ก็ จริงๆเรื่องแต่งงานนี่เป็นความคิดของผู้ใหญ่ที่เขาคุยกันแล้วเขาโอเค คือว่า
อืม
แฟนกล้าไปขอกับคุณพ่อคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็มาคุยกัน
นี่มีกำหนดวันแต่งหรือยังคะ
อืม
วันที่หนึ่งมีนานี้ค่ะ
อืมที่ไหนยังไง
อืมแต่งที่ไหน
แต่งที่โรงแรม เอส ดี Avenue ค่ะ แต่ว่ามีพิธีหมั้นตอนเช้าที่บ้าน
อืม
แต่งแล้วก็จะย้ายไปอยู่กับทางฝ่ายชาย
ก็ยังไม่ได้ย้ายไปเลยค่ะ ก็เที่ยวไปเที่ยวมาบ้านหนูด้วยบ้านแฟนด้วย
อืมน้องมายครับสำหรับตัวเราเองเราคิดว่าการแต่งงานตอนอายุยี่สิบเอ็ดมันเร็วไปไหม
อืม
น้องไม้มองตรงเลยนะ
ถ้าสำหรับหนูนะ หนูก็ไม่ได้คิดว่ามันเร็วหรือว่าอะไรนะคะ แต่คือแบบ ประมาณว่าถ้ายิ่งแบบแต่งงานเร็วตอนนี้แล้ว มันก็ยิ่งแบบสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วขึ้นนะถ้ามองในอีกแง่หนึ่งอะ
อืมอืม
แล้วจะมีลูกเลยไหมคะมาย
อืม
ก็ถ้าถามว่าเปิดอู่เลยไหมก็คือแล้วแต่ที่บ้านแฟนค่ะ ถ้าให้เปิดอู่เลย ถ้าเขาพร้อมเราก็โอเค
อืมทางเขามีเกริ่นๆไหมคะว่าอยากได้
เออ
อยากมีลูก
ก็อย่างว่าหนูคนจีนอ่ะ
ทายาท
ลูกคนเดียวด้วยแฟนอ่ะ
มองตรงเลยครับมองตรงหน่อย
เขา
แฟนเป็นลูกคนเดียวด้วย
อืม
แล้วเขาก็แบบว่าอยากให้แบบมีหลานเร็ว
เขาก็อยากให้มีเลย
อืม
ๆ หนูว่าเขาก็คงอยากให้มีเขาก็เกริ่นๆมาบ้างแล้วอะ
แล้วเรื่องงานในวงการล่ะคะน้องมาย
เออ
ก็ไม่ได้ทิ้งค่ะ ตอนนี้ซุ่มทำเพลงอยู่มีสองเพลง
อืมแล้วถ้าสมมติ
อืม
ที่กำลังเตรียมทำ
มีน้องแล้วเรื่องงานจะยังไง
เออ
ก็ยังรับอยู่ค่ะ
วางแผน อืมอืม
เออ
ก็คือรับงานถ้ายังไม่มีก็รับไปเรื่อยๆ
มองตรงเลยเหรอ
เออแบบนี้ถ้ามีน้องถ้า
อืม
มองตรงหน่อยค่ะ
เกิดมีใช่ไหมคะงานแล้วก็การเรียนเนี่ยเราจะต้องเลื่อนออกไปอีกไหม
ก็คือตอนนี้เราก็
มองตรงเลยครับ
<laughs> ยังบอกอะไรไม่ได้เนอะ เราก็ไม่มั่นใจว่า
มองตรงหน่อยค่ะ
โอกาสหน้าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง
อืมอืม แต่ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบเอ้ยไม่ได้ปริญญามาให้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่าง
มันจะหายไป
คือที่บ้านเขาคือถ้าเพราะว่าที่บ้านเขาโอเคแล้วตกลงกันแล้วกับทางผู้ใหญ่ถ้าเขาไม่โอเคเขาก็คงค้านตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
เงี้ย อืม
อืม อ่ะอย่างงานในวงการบันเทิงตอนนี้
มันคิดว่าเออ
อะไรยังไง
มีเพลงใช่ไหมคะจะปล่อยเมื่อไหร่
ตอนนี้เอ่อจริงๆถ่าย เอ็ม วี แล้วค่ะอัดห้องอัดเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ว่าคือยังแบบไม่เสร็จดี
อ่า
ยังอยู่ในขั้นตอนที่เราต้องแบบ
ลองถามมันดิ
นานนิดนึงเนาะตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยัง
อ่ะน้องมาพูดถึงแฟนๆที่คิดถึงเราหน่อย
ไอ้ฝั่งนี้ถามไม่ดิ
ก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนนะคะ ที่ไม่ลืมน้องมายคนนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ ไม่คิดเนาะว่าแบบว่าจะมีกระแส ดังขนาดนี้ เพราะว่าก็เงียบหายไปก็ เป็นเวลานานเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ